สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ออกเกม Ultraman Fighting Evolution 3 นะครับ กลับมาอีกแล้วครับเกม Ultraman นะครับ จากห่างหายกันไป 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราเล่นถึงไหนแล้วนะจำไม่ได้ละนานแล้วเหมือนกัน ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะ อันนี้ที่เราเล่นมานะครับ ตั้งแต่ อะไรเนี่ย เซตตอนคิงโจ อุลตร้าแมนแจ็ค เอสคิวเลอร์แล้วก็ไทแลนด์เนาะทาโร่ประมาณนี้แล้วก็เลโอทีก้า ต่อไปก็เรียงกันเลยนะครับนั่นจะเป็นไดนาต่อไปนะครับอุลตร้าแมนไดนา อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าการได้ S มันต้องทำยังไงนะครับ ต้องไป search ลงพี่ YouTube แล้วนะครับ ตอน อะไรเนี่ย ไดนาปะทะสัตว์ประหลาด
外宇宙に向かっていたはずの人工太陽が
คืออะไรเนี่ย ดวงจันทร์เหรอ
なぜか地球へと進路を変えた。
ไอ้บ้าดวงจันทร์อะไรจะเป็นอย่างงี้
それは侵略者
ปลาไหล
スヒウムの陰謀だった。
เชนมีปลาไหลด้วย
人工太陽で南極の氷を溶かし、地球を水の惑星に作り変えようと目論んだのだ。
อันนี้จะเป็นยานอวกาศนะครับของสัตว์ประหลาด เขาจะบุกมาโลกหรือเปล่า
スヒウムの操る宇宙怪獣
เฮ้ย
レイキバスが現れ、
ไอปู
ダイナを待ち受ける。
แต่คนละปูไอตัวนั่นนะครับ
レイキバスを倒せ。
อะไรนะ อะไรนิคิบัตอะไรนะ มันพูดว่าอะไรเมื่อกี้ ไม่ได้ฟัง น่าจะ ต้องทำยังไงวะ มาครับไอปู เพลงโคตรยาวเลย ครับ เมื่อกี้ เพลงมันยาวไปเลยกดตัดมา นี่ซับซับนี่ ผมไปดูหลวงพี่ Google มาครับเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ อ้าว เชียร์นี่มันสีแดงแล้ว <laughs> บัดเดียวปิวเลย โอเค นี่สีฟ้า ตอนผมเล่นแบบไม่อัดนะครับ มันจะเร็วมากนะครับ อันนี้พออัดปุ๊บมันจะช้ารู้สึกแบบ มันช้าๆไปหมดเลยนะครับ ทั้งโดดทั้งต่อยเนี่ยช้าไปหมดเลย นี่ นี่ เตะขอเตะที มา นี่ ไม่โดนด้วย นี่ จับทีนึงครับ โอเค ต้องใช้พลังจิต ยก มันเหมือนจะช้าไปหมดเลยนะ ดูดิ รู้สึกจะช้าๆไปหมดเลย โยน ผมไปดูแล้วมันจะให้ยืนให้ตีนะครับ ให้ตัวนี้มันตี ถ้าเราล้มนะ ล้มแล้วมันจะยิงน้ำแข็งให้แตกนะ นี่ มันยิงน้ำแข็งให้แตกนะครับ มันจะ ใช่ จำได้แล้ว แล้วก็กระโดดต่อยเลย เต็ม เอาไปเต็มเต็ม โอครับเราต้องเลือกโอครับ มันจะมีท่าเดียวนะมี4ปุ่มจะมีท่าเดียว โคตรเท่เอาดิ เท่จริงๆบอกเลย นี่ โอ้โหหนืด โอ้โหรถ ยังกะ เราต้องใช้ท่าอื่นได้ไหมเราใช้ท่านี้ผิดทางใช้ร่างอื่นได้ไหมเวลาจะทันวะเนี่ย เราต้องใช้ท่าไม่ตายเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเอ้าล่วง <laughs> ล่วงน้ำเอามาแล้ว ไอ้น้องมันล่วงน้ำอะเมื่อกี้เอา ปึ๊บ นี่ กลับ ผมว่าเวลาไม่ถึงอ่ะมันต้องการ4นาทีเอ้ย1นาที30นาทีครึ่งอะประมาณนั้น ก็โยนได้โหกินเวลาไปแล้ว มาครับ ถ้าไม่ตาย เอา เฮ้ยโดนเหมือนกัน เชี่ยมันยิงน้ำแข็งกันแล้ว น้ำแข็งแตกแล้ว เอายังมันไม่โยนนี่หว่า โอ้โหแม่งกันเก่งจริงๆ เอ้ยเต็มนะ เต็มไป ต้องทันก่อนนาทีครึ่งนะครับเวลา ต้องได้นะ โคตรเท่ร่างนี้เท่มากเลย ร่างอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นท่าแบบดูดทะลุมิติไปครับแล้วก็ปล่อยลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องทำได้ต้องทำได้ นาที40เองลุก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 ขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อีกอีกอีก อีกนี่ขออีกทีนึงขออีกทีนึง นี่ทันไหมทันไหม ต้องทันแล้วเนี่ยนาทีที่40ทำไปตายทันเปล่าเฮ้ยหมดก่อนไหมโอ้โหพอดีครับ1นาที40นะครับเวลาที่เราทำได้นะ น่าจะได้เอสเลยนะครับตาแรกเนี่ยนะ ตาแรกของวันนะ ตายหรือเปล่า เรียบร้อย นานเรียบร้อยครับ คาที่ <laughs> โอเคครับ
ミッション成功。
โอ้โหคำพูดเมซันเดกู คำพูดแม่งโคตร <laughs> โคตรจะนาน เอ็ดไหมครับจังหวะนี้ เลือด 50% 1 นาทีครึ่งผ่านหมดครับอันนี้เอ็ด 100% ครับ ดูดิดูดิ เขาได้อะไรบ้างเขาให้อะไรบ้างน่าจะให้ อะไรให้ท่าเงี้ยไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเหรอ
3。
โอเคมีอะไรบ้าง ต่อไปก็เป็นไกอานะครับต่อไปคอสมอส เฮ้ย ด่านเพิ่มมาใหม่นี่มา อันนี้ไว้เล่นทีหลังนะ เดี๋ยวจะไปเล่น บอส5ตัว ต่อนะครับเดี๋ยวอันนี้ได้หน้านี้ไว้ที่หลังนะครับเอาไว้มาเก็บตกเล่นทีหลัง เป็น part เป็น part ไป
ウルトラマンファイティングエボリューション3。
อันนี้มันเพิ่งผมอ่านเพิ่งได้5นาที6นาทีเองผมจะเล่น ไอ้ศึกบอส5ตัวต่อเลยนะของไดนานะครับ จะได้ไม่ต้องแยกนะครับ ไหนไดน่าวะนี่ไง โอเคเราไม่เล่นไดน่าครับเป็นบอส5ตัวกัน อุ้ย เจอญาติก่อนเลยครับ <laughs> มาถึงก็เจอญาติเลย นี่ ตาโอ้เพลงโคตรยาว เพลงยาวจริงๆนะ ญาติ อันนี้ไม่มีเพลงเลยเนี่ยนี่มีญาติอย่างเดียว มา เนิร์ดๆอีกไหมช้าอีกป่ะ เออเนิร์ดๆอีกแล้ว อุ้ยมาเลยโดนเบิกโดนเปิดเลยว่ะ อย่า นี่ เออ ไอคลิปที่ผมเคยเล่นไอไดนาไปแล้วครับที่เป็นคลิปบอส5ตัวนะครับแต่ผมไม่ได้เซฟไว้นะอันนี้ผมจะไปเล่นใหม่โอ้โห ไอสลักเกอร์ไป อ้าว เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยเนี่ย ทีนึงเลย โดนเออโดนอยู่ ไดนาก็ต่อยเป็นเหมือนกัน เอ้ายืนนิ่งทำไมอ่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอื้อ ไอสลักเกอร์เหรอ นี่ต้องเจอลำแสง เอื้อโอ้โห ต่อยไปตั้งนานแล้วนึกกว่าจะล้ม โอเค ลำแสงนี่สวยมากเลยนะ โอ้โหไปไหนโน่นไปไหนโน่น เราเปลี่ยนร่างหน่อยนะครับเออขอเป็นสีแดงหน่อย แดงกับแดงไง เอออันนี้แบบถึกมากไม่เป็นไร ปัน โดด มาครับ เฮ้ยโดนเหมือนกันดีกว่า เออ นี่ ไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ยโดนเหมือนกันนี่หว่า มันน่าจะยิงโอเลยเชื่อกดโอกันเลย นั่นไงกูว่าละ เอ้ยมันมีท่ากันหรือเปล่า แต่มันก็ลดเบานะครับถึงไม่ได้มีท่ากันแต่มันก็ลดเบา อะไร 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 ฮะ มา ขอสักทีเถอะ โดดไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยโดดว่าว จับอ้าว จับโดนทีนึง มา เตะไม่โดน เออทำอะไรของกูเนี่ย คุณผู้ชม ทำอะไรของผมเนี่ย เอา โอ้โหมันกันได้โอ้โหดูดิ มัน สู้สีเป็นไม่ได้เลยวะ มาปิดฉาก ต่อยนั่นแหละเต็มเต็มลูกคอไป จบ จบสักทีนะ ผมก็ต้องโอเหมือนเดิมนี่แหละ ไม่เคยเปลี่ยน อ้าว อ้าว จับโยนเอามันไม่มีท่าลำแสงมีท่าโยนเลย จับถ่วงน้ำไหม จับถ่วงน้ำ นี่ เรียบร้อยครับ เอาละครับนะ นะครับเบิกเลิกเลยกระโดดเลย โดนแล้วหมัดหนึ่ง เสื้อ โอ้โหอีเมเจ้า โหดูดิ เดี๋ยวเปิดเลยก็ต้องโดนเลย อะไรครับเนี่ย นี่เดี๋ยวต้องถอยตั้งจังหวะก่อนขอเป็นสีฟ้า มา เกินไป แยบ แยบ แยบขอเตะทีเตะที นี่ เตะหน่อย เอาไม่ใช่ดิยกหน่อย พลังจิตนะครับ ร่างนี้มันมีแบบ เคยมีผมเคยดูนะที่แบบ ตัวอะไรไม่รู้ที่ปลอมเป็นไดนา ที่แบบมาไอต่อสู้กับไดนาไดนาปะทะไดนา เดี๋ยวผ่านหน้าเล่นให้ดูเลยนะครับผ่านหน้า ไดนาปะทะไดนา ต้องแบบคู่เอกไงคู่เอกต้องอยู่อีก part หนึ่งไงจะรวมกันไม่ได้ <laughs> มา จับโยนครับ อันนี้จะมีพลังเอ้ยพลังดิพลังดิ ฮึบ อะไร กูทำอะไรของกูนี่ ยกอีกแล้ว ยกอีกแล้ว คนดูว่ามึงจะยกอะไรนักหนา โยนไปครับ ถึงเวลา โดด ทีบ เต็มเต็มหัว เต็มเต็มหัวไป โอ้แล้วกัน เฮ้ย เชี่ยไม่มีท่า what อะไรครับเนี่ย ไม่มีท่าเปลี่ยนร่างก่อนกูเปลี่ยนร่างก่อนไม่ได้ละเปลี่ยนร่างก่อนลูก ถอยก่อนเปลี่ยนร่างก่อน มึงก็เปลี่ยนเนี่ยมึงก็สู้ยืนให้กูเปลี่ยนร่าง งงเป็นไก่ตาแตกถึงต้องไปเล่นด่านนั่นหรอวะถึงจะมีท่าที่แบบได้หน้าปะทะได้หน้านะ มันหนืดไงไม่รู้ ทำไมทุกคน ผมไปด้วยนะผมว่ามันหนืดไง เต็มเต็ม เต็มแข้งไงเตะเป็นลูกบอลเลย หันมาครับเต็มเต็มแข้งอีกที ขอยกมา จับโยนยกเป็นมวยปั้ม มา ถึงเวลาปิดเกม โอ้โห นี่ แค่2ตัวแรกมันก็ยากแล้วโอ้โหไดน่ากู ลำแสงมาอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะเป็นสีแดงแล้วนะ นี่ เอ้า อะไร What มันดูด แม่เจ้ามันดูดได้ <laughs> กูเปลี่ยนร่างเลยแหละมา เชี่ย ทำไมการเล่นไดนามันยากขนาดนี้วะ จริงๆการที่เล่นไดนาแม่งโคตรยากเลยโอ้โหแม่ง โอ้โห ผิด โดนแล้วกู ครึ่งหลอดไหมเนี่ย เจ็บเหมือนกันนี่หว่า เป็นการเป็นอุลตร้าแมนที่ผมเล่นโคตรยากเลยตัวนี้ มา เราต้องมีเชิงหน่อย สับมึงจะโดดไปไหนตัวมึงใหญ่ขนาดนี้มึงโดดได้เหรอ มา นี่คือการสับพุ่งต่อย พุ่ง นี่โอ้โหกันเก่งจริงๆดูดิ โดดนี่โอ้โหคุณโดนแทน อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า นี่กูจะแพ้จริงๆไหมเนี่ยโอ้เวลาไปนาทีกว่าแล้ว มึงกันเก่งมากเลย มึงเล่นยากชิบหายดูดิ หรือกูกากเองนะ มา ต่อย ดู นี่ยอมกูยอมมันจริงๆเรื่องกันเนี่ยยอม กูว่ากูแพ้สัตว์ประหลาดแน่เลยว่ะ ยอมอ่ะ นี่ โอ้โหตัวเดียว2ตัวปาไปแล้ว15 นาที ยกไปเลย มา ได้เวลาจริงแล้ว มา43 วิ เราต้องชนะ ไม่ได้ นี่ ต้องชนะ จับเหวี่ยงแม่งเลย จับหางเหวี่ยงแม่งเลยมา จับหางมันดิ จับขามันทำไมอะ จับหางเหวี่ยงแม่งเลย ฟาด กับบ้านนะ37 วิแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์ท่านี่แรง พุ่งต่อย พุ่งไปไหนของกูนี่ เฮ้ยขอจับก่อนที เพื่อเรียกทีพีเรียกทีพี อยากมวยปั้ม29 วิแล้ว ขออีกที กูอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้ว เขาเริ่มเพื่อเตือนแล้วตึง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 แล้ว มา โอ้โหมันก็เกินไป กระโดดที เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้งสติอยู่ครับตั้งสติอยู่เงียบอยู่ เวลาเล่นต้องใช้สมาธิ <laughs> เหี้ยหมัดเดียว หมัดเดียวก็เด่น13 วิ ยังไงก็ทันครับโอ้โหโอเค11 วิ อยู่บนโลกอุลตร้าแมนอยู่บนโลกได้3 นาที3 นาที3แค่นี้พลังก็จะหมดละ โอ้โหจะจับโยน ตูม เรียบร้อยครับดับอนาถ อ้าว โยนแค่นี้ก็ระเบิดเลยเหรอ คงเป็นไก่ตาแตก โอเค กว่าจะผ่านไปได้ แทบแย่อันนี้แค่ตัวที่2นะเนี่ยป่าไปแล้ว17 นาที ตายเถอะ เจอทาโร่ อุลตร้าแมนทาโร่ ตัดเส้นไง เจอแต่ตัวยากๆเลยกู นี่ถ้าเจอไอ้ปูนี่จบเลยเนี่ย มนุษย์ปูเนี่ย ชื่ออะไรโบตันบอตันอะไรสักอย่าง มาเลยกูต้องโดนต่อยเลย อุ้ยขอสับทีนึง นี่ไปไหน ไปใส่ทาโร่ นี่ท่านี้ก็ยอมเลยไม่ขอกดอีกละ นี่ มาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ได้อยู่นะได้อยู่นะ ขอทีขอที ขอทีนึง เอา ปั๊บหลบ ยิง นี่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  ขอทีนึงโอ้ โดนเหมือนกัน โอ้โหมึง ครับหลบครับ มาครับ นี่ เด่นโอ้โหตึกพัง อุลตร้าแมนเอ็นอุลตร้าแมน มาเอาที่ทำให้เร็วขึ้น โอเค โอ้ แรงเหมือนกันขอเป็นสีแดงแล้วกัน สีแดงของออกลูก สีแดงแรงฤทธิ์ไง มีท่ายิงเปล่ากูก็มีเหมือนกันกูมีหลายอันด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ กลัวที่ไหนล่ะ <laughs> ต่างคนต่างหลบ ซับ ซับ กล้ามเป็นมัดบอกเลยกล้ามเป็นมัด มา เอ้าว่ากูกดแล้วนะเมื่อกี้กดไม่ติดอ่ะ นี่เอาดิ มา เอ้ายังจะโดนอีก ชึบ หลังขาด เนี่ยท่านี้ครับหลังขาด เชี่ยกันทำไม ฮะ กันทำไม อย่างหาย ดูไดนากูดีทำอะไรของกูนี่ไดนา อะไร เป็นอุลตร้าแมนที่เล่นยากที่สุดแล้วเนี่ย มา กูบ้าง โอ้โห เล่นได้น่าต้องใช้สมาธิ มาดิ จบเกมครับ จบเกมครับมา ตายซะมึงอ่ะ นี่ ขอจับเหลี่ยมหน่อยแล้วกัน อ้าวยังไม่ตายอีกปิดฉากด้วยท่านี้แล้วกัน ไม่ใช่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 ตัวนั้นตัวนั้น ท่า basic เลยท่า basic นั่นละ มา ถอยแล้วกัน มาไม่โดนอีก โอเคมาโอ้โห ยังจะโดนไม่ดีอีกอ่ะโอ้โหตายเลย ไดน่าอุลตร้าแมนที่เล่นยากจริงๆวะ จริงๆขอบ่นหน่อยแล้วกัน โอแล้วกัน ได้ไหมเนี่ย โอ้กดสามเหลี่ยมกับโอพร้อมกันเลยเมื่อกี้ ยังไม่ได้กดสามเหลี่ยมกับโอพร้อมกัน เวลาจบเกมแล้วลูกพี่ อ้าว อะไร ฮะ โอ้บ้านเมืองพังแล้ววะ มา ปิดเกม ชั่ว แตก เรียบร้อย โอเคเปียน่าชนะแบบตัวที่3 4มั้ง ตัวที่3แล้ว โอเค โอ้โหแม่เจ้าเจอลูกพี่เซตตอน แต่ก็ยังดีไม่เจอไอ้บอลตันนะไอ้ตัวปูอะ ไอ้ตัวนี้ยังกากกว่าไอ้ปูไอ้ปูมันหายตัวหายเอาหายเอาเลย โอเค นี่ต้องใช้ร่างนี่แหละครับสู้มันถ้าร่างแดงมันช้าไม่ทันไม่น่าทัน มันก็ไม่เบานะเนี่ย โอ้ยโอ้ย สู้ยากจริงๆเลยเจอพวกไอ้ตัวเนี่ย ได้อยู่ได้เลย เล่นพันเล่นพัน มาห้า มาห้า เตะทีนึงดิ ผมรู้วิธีชนะแล้ว ผมต้องโดดเตะเรื่อยๆนะ เดี๋ยว ต้องใช้โดดเตะเรื่อยๆลุกขึ้นมาต้องใช้สูตรโกงครับสูตรโกง เกมนี้มีบั๊ก อ้าว จะใช้กระโดดต่อยซะหน่อยกระโดดเตะซะหน่อย นี่แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เนี่ยสูตรโกง นี่สูตรโกง ที่ผมชนะเซนตอนได้ไงก็สูตรนี้แหละ <laughs> ลองไปใช้ดูนะทุกคน เฮ้ย โอ้โหท่าสวย ท่าสวย ไป ชาร์จพลัง ลำแสง สเปเชียล มัวนะมัวนะ โอเค มา โอ้ย สูตรโกงเหมือนเดิมนี่แหละ นี่ สูตรโกง สูตรโกงเหมือนกันนี่แหละ แม่เจ้า ชึบ เอาเฮ้ยมันรู้อ่ะมันรู้อ่ะเดี๋ยวต้องตั้งหลักก่อนนะ ตั้งหลักก่อนทุกคนโอเคตันแล้วกู มึงกูติดกำแพงแล้วเนี่ยโอ้โห มา ดูดิ มา <laughs> อย่างกูจะหาแม่งกูจะไม่หาเลย โอเค โอเคเราทีวีพอได้อยู่นะ โอ้ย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  มา โอ้โหพังหมด ภาพมันจะเน้นเหรอวะ ไม่กดอะไรกดโออย่างเดียวนี่แหละ <laughs> มันมีอะไรให้กดอะ ไป เรียบร้อย ระเบิดไปซะ ต่อไปก็เป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะจะเป็นไอปูเหมือนเดิมแหละที่เราเล่นเมื่อต้น คลิปที่แล้วนะ มาทุกคน ต้องตั้งสติแล้วนะครับตอนนี้คลิปยาวมากเลยครับ25 นาที ต้องไปตัดออกบางช่วงครับ อึ๊บ อึ๊บเอาสองลังกูเลย เดี๋ยวมันกอดไม่ได้เหรอวะ โดนหนีบ ล้ม ปั๊บ แดงแล้วกัน เฮือ เอาเฮือภูเขาพังหมดเลย ต้องตั้งสติตั้งสติเอ้าที่กูโดนเลยเหรอ เดี๋ยว กูโดนเลยเหรอ โอ้โหสี่เหลี่ยม มันยิงไฟใส่กูโอ้ย โอ้ยยิงไม่เบาเนี่ยแรงเหมือนกันดีกว่า เป็นแดงเลยยักษ์แดง มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอากูอีกแล้วอ่ะ มาเลยก็โดนเลยไดนากูสุดระทมจริงๆมา โอ้ย ตั้งชื่อคลิปได้เลยอุลตร้าแมนไดนาสุดระทม กว่าจะชนะได้นะ ระทมจริงๆชึบ โอ้โห เดี๋ยวเราตั้งก่อนตั้งก่อน รอ นี่ โอ้โหแม่ง เล่นมันยากนะ ว้าว กัดฟันแล้วนะกัดฟันพูดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเงียบสักพักนะทุกคนตั้งสติก่อน ตั้งสติ ตั้งสติก่อน เลือดมันก็เลือดผมเลือดมันแทบไม่ลดเลย โหนี่ก็คือจุดอ่อนไดนานะครับคือเขาตั้ง ดูดิเอา มึงไม่ตั้งเหรอกูกำลังจะพูดเลยว่าจุดอ่อน มึงก็เสือกไม่ตั้ง มาครับ ได้เวลาจับปูไปปิ้งกัน ได้เวลาจับปูไปย่างแล้ว หัก นั่นละ นั่นละ ทุบ เอาปูไปปิ้งดิปูหรือกุ้งวะเนี่ยผสมกันหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยแรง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  มา โอ้ย โดนหนีบ อ้าว นึกว่าจะไม่ลุก หมดนอกหมดนอกกัดฟันแล้วนะกัดฟันแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะกัดฟันแล้วนะ กูกัดฟันแล้ว กัดฟันแล้ว กัดฟันแล้วนะ โอเค ขออีกทีหนึ่งปุ๊บจบเลยครับเกมนี้ มา สุดระทมจริงๆได้หน้า ตั้งเดี๋ยว มา ตั้งการ์ดวิ่งไปต่อย ตูมนี่ สะใจว่ะ สะใจจริงๆเอกแล้วกัน เอกคืออะไรวะ ก็เหมือนเดิมไอ้ท่าเดิมเนี่ยแหละมา เวียง เวียง หางปูทะลุตัวมึงได้ไงอะไรนะ แล้วก็ระเบิดนะ ตูมขนาดไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายยังระเบิดได้ สุดยอดจริงๆไดน่า มา สัว สัว <laughs> โอเค ชนะไปแล้วนะครับบอส5ตัวกว่าจะชนะได้ครับทุลักทุเลมากเลยนะ โอเคได้ด่านอะไรนี่ ด่านนี้ ผมบางทีผมเล่นไปผมก็ลืม save นะครับบางทีก็ต้องกลับมาเล่นใหม่มาเล่นใหม่เรื่อยๆโอเค แมตช์ต่อไปนะครับจะเป็นอุลตร้าแมนไกอานะครับ ไว้มารอดูคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เนี่ยผมอยากเล่นมากเลยไดนาเวทไดนาเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ คู่เอกครับคู่เอกมวยคู่เอกครับไดนาปะทะไดนา โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ